สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครรหัส boom Z นะครับสำหรับผู้ที่ไม่รู้นะครับ มันง่ายจะตายไปนะครับ อะไรดีล่ะ เออปึ๊บแล้วก็เข้าไปคำว่าเล่นเกมนะครับ สมัครสมาชิกนะครับ ก็ปิดไปเลย จากนั้นคุณก็ต้องยอมรับเงื่อนไขของ boom Z ด้วยนะครับ ยอมรับเงื่อนไขกดตรงนี้นะครับ รอมันไปนะครับ นี่คือ ไอ ดี ของคุณนะครับ คุณจะใส่อะไรไปก็ได้นะครับ นี่ก็ ไอ ดี นะครับ ความยาวไม่ต่ำกว่า หก ตัวนะครับ นี่ก็ยืนยันนะ นี่คือ password นะครับ นี่ก็คือยืนยัน password นะครับ ส่วนนี้ก็คือชื่อของคุณ และนามสกุลของคุณ เพศของคุณ วันเดือนปีเกิดของคุณ และรหัสรหัสรหัสบัตรประชาชนของคุณนะครับ หรือคุณจะไปก๊อปในเน็ตมาก็ได้นะครับ อีเมลของคุณนะครับ และอีเมลสำรองของคุณ แล้วก็เลือกจังหวัด การคำถามการลืม ก็สมมติว่าคุณบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณชอบที่สุดคืออะไรล่ะครับ อะไรดีล่ะ เขาปัทวีก็ได้ครับอะไรครับ กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่กูก็ก็แค่ใส่แบบพกไปเลย พอใส่เสร็จปุ๊บ คุณก็ตกลงเงื่อนไขมันไป แค่นี้ก็สามารถสมัครรหัส boom Z ได้แล้วนะครับ ลาก่อนครับ บ๊ายบาย